Marlowdi วันนี้ไปเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวจะออกไปต่างจังหวัด 3 วัน 3 คืน วันนี้เราจะออกเดินทางไป Bordeaux กันนะคะ อากาศดีสุดๆไปเลย แพ็คของเรียบร้อยแล้ว <sighs> รถฝรั่งเศสนั่งได้แค่ครั้งคันละ5คนนะคะ เขาบังคับนะคะ ดังนั้นก็ ต้องไป2คัน เพราะเรามี7คน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอข้ามเฟอร์รี่โอ้ลมแรงมาก ที่เราจอดรถรอเตรียมข้ามเฟอร์รี่นะคะ ลมแรงมาก ทำไมหน้าเหี้ยขนาดนี้นะ โอ้ my god เดี๋ยวเฟอร์รี่จะมาตอนประมาณ5โมงนะคะ อ้อ ขนาดค่าทางด่วนยัง20เหรียญเลย ทำไมเรือข้ามฟากจะ28ไม่ได้แป๊บ กำลังจะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ เรือเฟอร์รี่จอดรอเราแล้ว โอ้เรือลำใหญ่มาก มี2อันนะคะ มีลงล่างกับมีขึ้นบน ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบน มีลงข้างล่างด้วย โอ้ย นี่คือการขึ้นเรือเฟอร์รี่พร้อมรถครั้งแรกของเดียนะคะ อยู่บนเรือแล้วนะคะ พร้อมกับรถ รอออก
Il n'avait pas son permis encore, il avait juste le code,
อยู่บนเรือนะคะ
ses parents lui avaient payé une bagnole pour ses 18 ans.
ก็ คนเยอะมี เคาน์เตอร์บาร์ที่เรือด้วย
Il a fait une bagnole.
สุดยอดไปเลย มี hot chocolate ที่เรือ อร่อยเลย เรือสายไปสายมา
C'est toi qui as pris ça? Ah bien. Bah oui, remarque, on est dans le vin, c'est normal. On n'est pas des arsouilles. Ah bah la bouteille existe, hein.
<laughs> อัมบูเทส Oui.
Hein, allez, hop.
Grande famille.
Oui, grande famille. <laughs>
<laughs>
Voilà. Grande famille qui aime bien manger et boire.
<laughs>
C'est la vie, hein.
Yeah, finish.
C'est bon? Oh, faut la finir.
Yeah, finish. Ah, voila.
Et voilà.
วันนี้ทำ raclette กินกันนะคะ raclette คือเหมือนมันต้มกับพวกชีสย่างกับแฮม หั่นเสร็จแล้วนะคะ เป็นดอกไม้เลย น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะเอานี่ใส่ไปตั้งใต้นะคะ
Yeah, it's better.
Potato เราเลือกสีเขียวนะคะ มีหลายสีเราเลือกสีเขียว
Get me the one that is far.
เดี๋ยวเราใส่ชีสเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ มันฝรั่งใส่ตรงไหนนะอ๋อ no
ฝรั่งกินแยก
อ๋อ only cheese อ๋อนี่แหละค่ะ แค่เอาใส่ชีสใส่ตรงนี้
Comment?
เดี๋ยวรอชีสละลายนะ คะ เราก็มาใส่แฮม
Jambon, ouais, il y en a plein. Ouais. Jambon, il y en a plein.
กินอย่างอร่อย
Quick.
เริ่มเดือดแล้วนะคะ
Jambon aussi?
Ouais,
Un feu chaud, quoi, ouais.
ouais, bien sûr.
Ouais, il y a on off, hein.
C'est bon?
ระบง
Ça cuit pas. Prochain, il est au mois de juillet. Hein.
Bah voilà, un peu de pec vaisselle avec.
อร่อยมาก
Le pire en plus.
Moi, ça cuit pas de mon côté, c'est fou ça.
C'est ballot, t'as pas choisi le bon côté.
Bah ouais, non mais regarde. Tu peux regarder en YouTube.
อืม
En replay.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เปิดคลิปด้วยลมที่แรงมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เรามาอยู่ที่ Bordeaux แล้วนะคะ ก็มาเที่ยวต่างจังหวัดกัน เราก็จะไปดูพวกโรงงาน wine ต่างๆ พิพิธภัณฑ์ wine อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยเนาะ ก็เรามาอยู่ที่ชาโต้รัวแหลก ลัวแฮก ก็คือเป็นที่ที่เรามาพักอยู่นะคะมาพักอยู่ที่ château ก็สวยงามเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดูนะคะ โอเค go นี่นะคะ château รัวแฮก ตอนแรกเข้ามา <laughs> นึกว่าสุสานนะคะ มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นมาตอนดึกนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดู แต่ว่าอันนี้เช้าแล้ว เราก็เลยมาถ่ายลมแรงมากเลยนะคะ ที่นี่ไม่รู้จะได้ยินเสียงเดียหรือเปล่านะคะ ต้องตะโกนนะ เพราะว่าลมแรงสุดๆไปเลยเนาะ ก็ นี่นะคะ บ้านที่เราพักอยู่ก็ จะบอกว่าต้นไม้นี่ <laughs> คือหลอนมากนึกว่า Conjuring แต่ก็พอนอนแล้วก็คืนนึงไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรผิดปกติ ตรงข้างหน้านั่นจะเป็น vineyard เนาะเป็นไร่องุ่นนะคะ ที่เขาทำ wine กัน ก็คือพวก château ต่างๆที่ Bordeaux เนี่ย ค่อนข้างที่จะดังเรื่องของ wine นะคะ Bordeaux เป็นเมือง wine เลยเนาะก็ทุก château แทบจะมีไร่ wine เป็นของตัวเองนะคะ อันนี้เราอยู่ที่นี่กันนะ ก็ château นี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลย นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เข้ามาก็เจอห้องกินข้าวนะคะ ก็ เป็นผนังอิฐเนาะห้องกินข้าวโต๊ะใหญ่มากนะคะ เครื่องครัว เครื่องชามมีทุกอย่างพร้อม มีพวกชุดจานชามให้ใช้นะคะ ส่วนมากเป็นของอีเกีย เป็น château ที่ค่อนข้าง modern แล้วก็เดินมาทางนี้ก็จะเป็น ห้องรับแขกนะคะ อันนี้ชั้น2นะคะ ก็มีห้องนอนนี้หนึ่งนะคะ ห้องนอนนี้ เละเทะนิดนึง ห้องนอนนี้สวยมากเลยนะคะ มี จากุ not จากุซี่อ๋อย่าจากุซี่นะ จากุซี่ห้องน้ำดู modern กว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกคิดว่า château จะดูโบราณน่ากลัวน่ากลัวนะ แต่นี่เป็น château เล็กนะคะ เคยอยู่ château ใหญ่นี่อย่างน่ากลัว อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง มืดนิดนึง เปิดไฟก่อน ก็ เหมือนโรงแรมนะคะ ธรรมดา นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องสุดท้าย ก็เป็นห้องนอนที่ดูค่อนข้าง modern นะคะ ห้องน้ำก็เหมือนกัน ก็ดีไซน์ประมาณ modern ข้างล่างนะคะ ข้างล่างจะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ก็ห้องนี้ค่อนข้างเหมือนเจสันนิดนึงนะคะ แล้วก็ห้องน้ำใหญ่ทุกอย่างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ห้องน้ำโอเคเลยนะคะ ห้องนอน เรียบร้อย หน้าโทรมมากเลยนะคะทุกคนสิวขึ้นอีกต่างหากเดี๋ยวอันนี้เราจะ พาทุกคนไปเที่ยว vineyard นะคะ ไร่ wine ไป มาไร่องุ่นนะคะ ไร่องุ่นที่ไม่มีองุ่นเลย โอ้ อยู่ดีๆก็มี นกยูงอยู่ตรงนั้นตัวจริงตัวปลอมมะเนี่ยนะ
Je sais pas où mes Comment?
มากลางฝนเลยนะคะ ทุกคนเป็น snowman กันหมดเลย Is that? We have to do that? <laughs>
Yeah. It ring the bell.
อ่า
Accueil visiteur.
Wine tasting นะคะ Look inside เปล่านะคะ ถังหมัก wine ด้วย กล่องเท่เวอร์
This one is 5 liter.
โอ้ ขวดเบิ่มเลย
This one is Jeroboam.
Wine tasting นะคะ ก็เราซื้อนี่มาด้วยนะคะ กลับมาด้วยราคา 8 ยูโร ไม่ธรรมดาเลยนะคะ souvenir ค่ะ ใหญ่มาก ฝนตกก็ยังไปหาของกินกันนะคะ ฝ่าฝนกันไป ไม่มีร่มด้วย <laughs> สองพี่น้องไม่มีร่ม
Ah oui, non, c'est samedi et jour férié à 11h45. Lundi au vendredi, 11h30.
On prend celui de 11h30, on fait la traversée, on mange vers La Rochelle.
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปพิพิธภัณฑ์ wine ต่อนะคะ ฝนตกหนักมาก เดินฝ่าฝนนะคะ ประเทศไทยยังไม่เปียกฝนเพราะเปียกฝนที่ฝรั่งเศส เยี่ยมเลย
Yeah, he's German. Yeah, there was at that time. Yeah, there was at that time.
เอ้ย น้องเดียจะต้องชอบสิ่งนี้ว่ะ เหมือนเป๊ะเลย เรียงจากอันเล็กสุดเลยนะคะ คนเราจะได้ wine ขวดใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงนะ มาเดินป่านะคะ ไม่มีอะไรทำ <laughs> เหนื่อยจัง <laughs> มาไต่เขาเล่น
ได้มั้ง เห็นปะข้างบนอ่ะ
จมูกบานเลยค่ะ
เนี่ยข้างบนนั่นแน่เลยว่ะ
ใส่โค้ทไต่เขา นู่นนะเราน่าจะขึ้นไปถึงมุมนู่นเลยเขาลูกนู่น มีทางให้เลือกหลายทางนะคะ ทางนั้นจะเป็นทางที่เดินขึ้นธรรมดานะคะ ส่วนทางนี้คือ shortcut นะคะ แน่นอนเราไป shortcut อยู่แล้ว โอเค เราไต่ขึ้นมาแล้วนะคะ สูงมาก เหนื่อยมาก
Je peux pas. Je peux pas. Là, je peux.
To lead the stream, you will not,
Ah, okay.
but you will follow.
But you can float.
Follow.
You can float.
ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ชายหาดที่อยู่สูงมาก ดูวิว สูงมากนะคะ เดินลงแล้วนะคะ นี่นะคะ เรามารอขึ้นเรือกลับนะคะ ต่อคิวขึ้นเรือเหมือนเดิมวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อันนั้นเรือที่เราจะขึ้นนะคะ แต่ต้องรอเวลา ระหว่างรอรถนะคะ เราก็จะไปดูวิวกัน วิวท่าเรือ วันนี้อากาศดีมาก
Votre attention, s'il vous plaît, ceci est un message du capitaine. Nous vous rappelons que le port du masque est obligatoire à bord. Merci. Nous vous rappelons que le port du masque.
โอเค ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปล้างน่งล้างหน้าล้างมือล้างตัวทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกมาแล้วช่วงนี้ covid ที่ฝรั่งเศสระบาดเยอะมาก 208,000 คนต่อวัน น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกัน vlog หน้านะคะ บาย